เรียกเสียงเชียร์จากแฟน ๆ ได้อย่างต่อเนื่องสำหรับคู่ที่ถูกจับตามองอย่างแอฟ ทักษอร พักสุขเจริญ และนนกุล ชานนท์สันตินธรกุล ล่าสุดทั้งคู่ควงกันไปเปิดใจในรายการ แฉ ทางช่อง GMM 25 พูดถึงสถานะความสัมพันธ์ในปัจจุบัน พร้อมเปิดมุมมองต่ออนาคตอย่างตรงไปตรงมา นนกุลย้ำสิ่งที่เคยพูดไว้ตั้งแต่เริ่มต้นความสัมพันธ์ว่า ทั้งสองให้เวลา 3 ปีในการเรียนรู้กัน และตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียง1 ปีเท่านั้น ถ้ายังไปกันต่อ เรื่องแต่งงานก็จะเกิดขึ้นเร็วมาก แต่ถ้าไม่ใช่ก็ยังเป็นพี่น้องกันได้ ด้านแอฟทักษอรก็เห็นด้วย พร้อมแชร์มุมมองจากประสบการณ์ชีวิตว่า งานแต่งงานมันก็มีความหมายในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่ยากกว่าคือการทำให้ชีวิตคู่ลงตัว การจะ commit กับใครสักคน ต้องคิดให้มากและรอบด้าน เพราะมันไม่ใช่วันหนึ่งวันเดียว แม้ทั้งสองจะยังไม่ให้คำตอบแน่ชัดเกี่ยวกับการแต่งงาน แต่บรรยากาศการพูดคุยเต็มไปด้วยความเข้าใจ และเคมีที่เข้ากันอย่างลงตัว เรียกได้ว่าแฟนๆ ฟินไม่หยุด และพร้อมนับถอยหลังลุ้นข่าวดีอีกครั้งในปีหน้า